สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนๆจะได้พบกับน้องผักหวาน เป็นผู้หญิงมีอายุ 14 ขวบ วันนี้น้องผักหวานร้องไห้แงๆเพราะการรอคอยที่นานแสนนาน มาชมกันเลยค่ะว่าน้องผักหวานร้องไห้แงๆได้ยังไง ตามมาตามมาค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของการรอคอย รออะไรบางอย่างที่อยู่หลังสวน นานจัง นอนรอดีกว่า อุ๊ย มาละ มาละ อ้าว ยังไม่มาอีกเลยเนี่ย นางมองไปอย่างไม่ลดละสายตา มายัง มายัง อ้าว เดินไปไหนอีกละ หนูเหนื่อยรอแล้วนะ เริ่มกระวนกระวายละ เริ่มร้องไห้แงแงละ นกก็ร้องอยู่ได้รำคาญจัง เริ่มร้องไห้หนักขึ้น หนักขึ้น แลซ้ายแล้วก็แลขวา เอ้า เอ้า หนูรอนานแล้วนะ เง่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  แป๊บนะ เดี๋ยวหนูมา หนูมาละ หนูมาละค่ะ นานมาจังเลยอ่ะ นานมาจังเลย เย่เย่เย่ ร้องไห้หนักมาก มาเย้วมาเย้วมาเย้ว ดีใจจังเลย มาเอาหนูหน่อย หนูรอนานแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ